ตีห้าสวัสดีทุกคนนะครับ โอเค วันนี้ที่ไม่มีคลิปลงเนี่ยก็เพราะว่าเอิม คือวันเนี้ยตอนเช้าอ่ะผมมานึกว่าเอ๊ะวันนี้จะลงเกมอะไรดีจะเป็น Cat Quest ดีไหม แต่ก็รู้สึกว่า Cat Quest เนี่ยรู้สึกมันจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ ผมก็เลยลองแบบว่าน่าจะนั่งหาเกมอื่นมาแทนสักเกมนึงเกมสั้นๆอะไรประมาณนี้ ก็เลยไปตกอยู่ที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมแนวเนื้อเรื่องมานานแล้ว ก็อย่างเป็นพวกผมก็เลยเลือกเกมจาก อาร์ พี จี Maker มาหนึ่งเกมก็คือเกม Lolly Wolf Treat เออใช่เกมนี้ ผมก็เลยเออตัดสินใจว่ามานั่งเล่นเกมนี้แหละเล่นไปเล่นมา ดัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ตัวโปรแกรมอัดของผมอ่ะ มันเอาเกมเนี้ยเอาภาพของเกมเนี้ยเข้าไปไม่ได้ คือตอนเราเข้าเอาเกมตอนเข้าไปตัดต่อนี่คือ ภาพหาย แต่ว่าเสียงยังอยู่คือแบบงงมากคือมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเอ่อ นั่งแก้อยู่แก้ไปนานแสนนานก็ยังไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเอ่อถ้างานก็ไม่เป็นไร แต่ก็กลัวไม่มีคลิปลงก็เลยเอาคลิปตรงส่วนนี้นะครับเอ่อภาพตรงนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมเนี่ยทำขึ้นมาที่กำลังวาดอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งผมทำเนี่ยก็คือผมมี plan ว่าจะทำเอ่อสติกเกอร์ไลน์แต่ตอนนี้คือยังฝึกๆอยู่เพราะว่าการวาดตัวละครจีบีแล้วก็การใส่คำอะไรพวกนี้ของผมมายังไม่ค่อยลงมาก ก็จากที่ทุกคนดูนะครับว่าคลิปการวาดรูปของผมเนี่ยมันยังเป็นยังไม่ใช่คลิปที่แบบว่าสวยหรือว่ามีเทคนิคอะไรมากมาย โอเค แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมจะมีการ live stream Stardew Valley แต่เวลาเนี่ยยังไม่ยังไม่ยังไม่ทราบนะครับว่าจะลงเป็นเวลาไหนดี ก็ถ้างานมันไม่เข้านะครับก็จะทำให้มันเช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เออแล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็จะพยายามแบบว่ามา stream ทุกๆวันวันอังคารวันพฤหัสอะไรประมาณนี้นะครับให้แบบว่ามาสลับกันระหว่างการ cast กับการ stream ไปประมาณนี้ ช่องผมจะได้มีอะไรมากขึ้นจะได้แบบว่าผู้ติดตามจะได้มีแบบว่ามีส่วนร่วมอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ โอเคถ้ายังไงก็ ก็ขอโทษนะครับวันนี้ที่ไม่มีคลิป คลิปเกมลงนะครับแต่ก็ ก็ขอให้อยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามติดตามผมในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมตามเดิมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย